ขอตัวหนึ่งนุกลับมา
Back, back, back.
Where are
กูรถเย้ยแฟด เจ็บเจ็บ
That makes
Chill, chill.
Spike planted. One enemy remaining. Last player standing.
เด็กอยู่ไหน
อยู่ ตามมาล่าสุดที่เห็น
One enemy remaining.
ไว้
Chill, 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 chill. Run, run.
โอ้
Ah,
ชี้ยเป็นไงรู้สแกนกูเฟี้ยวปะนี่เพิ่งจะได้ใช้ตาแรกแล้วนะ
ไม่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 
นี่ถ้าเป็นไอ้ต้องนะ โดดโดดไปยิงแล้ว ตาย
ไม่ไม่ไม่
Clutch.
รู้แล้วไงว่ามันกด ulti มา
I had to focus for a second.
เอาไงดีวะ
เชี่ย Mark 5 อ่ะ
ไอ้โน้ไอ้โน้เอาดินไอ้โน้เอาดินไอ้โน้เอาดินเอาเลย
ไอ้ยกู
วันนี้นะวันนี้นะ